สบายดีสบายดีสวัสดี พี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสวัสดีกันตอนดึก ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือสองทุ่ม พี พี เอฟ ซี พากันรับชมคลิปวิดีโอนี้กันตอนจักโมงคอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อเด้อมื้อนี้น้องลี่เองบ่ได้ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าน้องลี่จะพากันพักทุกๆวันเสาร์เนาะ พี เอฟ ซี เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายบ่ไหวแล้วสิไหน พี เอฟ ซี มีแต่สองเอ้ยน้องพากันเฮ็ดต้องแรงต้องแรงอยู่ พี เอฟ ซี ยืนไลฟ์สดขายเสื้อผ้าสามชั่วโมงต่อมื้อ หลังจากนั้นก็พากันแพ็คพากันไปส่งเครื่องสินะมีแต่สองเอ้ยน้องพากันเฮ็ดเอา แล้วก็เอาไอ้ตาอ้วนแด่คือแบบมันมันยุมันยะอยู่เนาะ พี เอฟ ซี เนาะอ่าเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี สืบต่อจากมื้อวานมื้อวานนี้น้องลี่เองได้นำเสนอเรื่องราวของหนุ่มญี่ปุ่น เพิ่นได้เปิดใจลองเรือเทอร์โบไทย เรือเร็วเทอร์โบไทยเนาะสองร้อยกิโลต่อชั่วโมง ความไวสองร้อยกิโลต่อชั่วโมง จนแบบหนุ่มญี่ปุ่นเพิ่นจนแบบปูดหน้านี่จนว่าย่นใน พี เอฟ ซี เอิ้นได้ว่าขี้หูขี้ตากระจุยเลยก็ว่าได้เนาะ แล้วมี เอฟ ซี หลายคนขอฮ้องกันเข้ามาว่ามีหนุ่มมีอ้ายฝรั่งเด้อว่าซั่นอ้ายฝรั่งเพิ่นก็ได้ไปลองว่าซั่นเอาคลิปนั้นมาให้เบิ่งได้เด้อน้องเลี้ยงก็เลยได้ไปได้มาจากช่องไทยโฟกัสข่าว เพิ่นบอกว่าอ้ายฝรั่งแทบซอกลองอ่าได้ลองความเร็วเรือแข่งไทยจำไปตลอดชีวิตว่าซั่น พี พี เอฟ ซี เฮามาเบิ่งกันแล้ว พี เอฟ ซี ผู้ใดได้เคยสัมผัสความรู้สึกนี้ละบ่เนาะมันเป็นจังไดอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อสำหรับน้องลี่ถ้าถามว่าถ้าไปละสิกาแบบขี่บ่อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกัน ถ้าขี่ก็น่าจะบ่เอาความไวแบบแฮงเนาะ พี เอฟ ซี เนาะเพราะว่าน้องลี่เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยหน้าเฮามันซิสาขนาดเลย พี เอฟ ซี เดี๋ยวเฮามาสังสังเกตเบิ่งจากอ้ายฝรั่งผู้นี้ พี พี เอฟ ซี เนาะผู้ใดเคยขี่แล้วอย่ามาอย่าลืมคอมเมนต์บอกความรู้สึกกันแด่สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองก็ได้มาจากช่องไทยโฟกัสข่าวก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจคลิปต้นฉบับจากช่องไทยโฟกัสข่าวหลายๆเด้อโอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนี้กัน
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบความเร็วเพราะคลิปนี้เป็นเรื่องของความเร็วล้วนๆ
มาพีพีเอฟซี เฮามาเบิ่งกัน โอ้โอ้โหป๊าด <laughs> โอ้ เบิ่งความไว พี่ เอฟซี
วันนี้มีคลิปสนุกสนุกคลิปหนึ่งเป็นคลิปของชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ได้มาลองความเร็วของเรือหางยาวไทย แต่มันไม่ใช่เรือหางยาวทั่วๆไป
อืม
มันคือเรือซิ่งที่เขาจะใช้แข่งกันในคลอง
โอ
บอกเลยว่านี่คือสวรรค์ของคนชอบความเร็วเลยก็ว่าได้
้
คลิปเปิดมาที่ชายคนนี้ที่เขากำลังอยู่ที่คลองงูเห่า
<chuckles>
เขากำลังจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครนี้ด้วยการนั่งเรือหางยาวของไทย เขาบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ที่รับรองว่าคุณไม่เคยเห็นและได้สัมผัสที่ไหนมาก่อนแน่นอน
อืม
เขาบอกต่ออีกว่าโดยปกติแล้ว คลองงูเห่าสำหรับผู้ชายทุกคนที่มาที่นี่ก็เพื่อใช้ทดสอบและแข่งเรือของพวกเขา
โอ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้ที่คลองงูเห่าก็ดูครึกครื้นมาก
้
ตามแนวคลองเต็มไปด้วยผู้คนที่ต่างก็มาดูแข่งเรือเร็วกัน เพราะว่าแข่งเรือเร็วที่ไทยถือว่าได้รับความนิยมมาก
อืม <laughs> ดูหน้าพี่แกซิวเฮงพี่ เอฟ ซี โอ้ <laughs> ป๊าดส่งสิตกนี่ล่ะเนาะ พี เอฟ ซี เนาะส่งสิตกนี่ล่ะ
หลังจากได้ลองนั่งไปแล้วรอบหนึ่งเขาบอกว่ามันสุดยอดจริงๆ แต่เขาบอกว่าเขาอยากนั่งเรือที่เร็วกว่านี้
อืม
เรือที่มีเทอร์โบ เรือที่ใช้ในการแข่งขันและนั่นคือเป้าหมายของเขาในวันนี้ ผ่านไปสักพักเขาก็ได้นั่งเรือที่ว่าสมใจ เพราะเรือลำนี้มีเทอร์โบถึงสองตัวและนั่นหมายความว่ามันจะเร็วมาก
อืม โอ้
เขาบอกว่าผู้คนที่นี่เซอร์ไพรส์มากที่เห็นเขาในงานนี้ และเขารับรองว่าเขาเป็นชาวต่างชาติคนแรกที่มาลิ้มลองประสบการณ์แบบนี้ที่นี่
โอ้ คนแรก โอ้ป๊าดเบิ่งควันดำๆหั่นน่ะ <laughs> โอ้ โอ้ เบิ่งจากหน้าพี่พี เอฟ ซี ความแหงเบิ่งจากหน้า คุณนะ โอ้ <laughs> เอิ้นได้ว่าขี้หูขี้ตากระจุยกระเจิงกันไปเลยทีเดียว พี่ พี เอฟ ซี
รอบเดียวรู้เรื่อง เขาบอกว่ามันเป็นเรือที่เร็วที่สุดที่เขาเคยนั่งมาในชีวิต
<laughs>
นี่มันคือเรือเร็วของจริง
Damn.
โอ้ <laughs> ดูหน้าดูหน้าพี่แกนิ่งแหง พี่ พี เอฟ ซี นิ่งแหงเลย โอ้เพิ่นจะมีอันจับให้เนาะ เพิ่นจะมีอันจับให้
Bro. Dude, that shit is wild. Dude, this is a fast boat. This is way, way faster than the boat I was on before.
เขาบอกว่าเขาน่าจะถามเจ้าของเรือก่อนจะขึ้นเรือ เพราะเรือลำนี้มีเทอร์โบถึงสองตัวและมีแรงม้าถึงห้าร้อยแรงม้า
โอ้ โอ้
นั่นมันคือสาเหตุที่ทำให้มันแล่นได้เร็วขนาดนั้น
ห้าร้อยแรงม้า
ห้าร้อยแรงม้าแล่นบนน้ำและคุณต้องอย่าลืมว่าเรือไม่มีเบรก
อืม
ซึ่งนั่นทำให้มันน่ากลัว
<laughs>
เขาบอกต่ออีกว่าดูเหมือนว่าจะมีการแข่งขันเรือซิ่งครั้งยิ่งใหญ่ในเร็วๆนี้ มันไม่ใช่วันนี้แต่จะเป็นไม่กี่วันข้างหน้า
อืม ป้าดคนอยู่แคมหันกะหลายเนาะ <laughs> ป๊าด โอ้เบิ่งควัน คุณน่ะ โอ้ อ๋อเบิ่งความไว พี พี เอฟ ซี กล้องแทบจับบ่ทันเลยความไว โอ้ สุดยอดเลยเนาะ มีผู้ใดได้เคยไปลิ้มรสแดคอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อเด้อ เบิ่งความไว พี พี เอฟ ซี โอ้โหเบิ่งหน้าพี่แก โอ้ สุดยอดความไว
ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับวิดีโอนี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ
เป็นยังไงกันแด่ พี เอฟ ซี หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบก็พอที่ยิ้มได้หัวกันก่อนนอนอยู่น้อย พี เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปต้นฉบับแท้ๆ พี เอฟ ซี มาจากซอง ซี บี Media โดย พี เอฟ ซี เนาะคลิปนี้ใน พี เอฟ ซี กวาดยอดวิวไปได้ สิบสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านวิว พี เอฟ ซี เนาะเมื่อสี่ปีที่แล้วคลิปนี้นะเพิ่นคาดว่าน่าจะเป็นเพิ่นน่าจะเป็นสาวต่างชาติคนแรกที่ได้ไปลิ้มรสนี้ พี เอฟ ซี หลังจากคลิปวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ออกไปคนต่างชาติจากหลายๆประเทศเพิ่นก็ได้มาลิ้มรสเนาะ มาจากอเมริกามาจากอังกฤษมาจากญี่ปุ่น พี เอฟ ซี เนาะแต่ว่าจากลาวเฮานี่บ่แน่ใจว่ามีผู้ใดไปแล้วบ่หรือว่าเราจะเป็นคนแรกที่ไปลิ้มรส อันนี้กัน พี พี เอฟ ซี เลย พี เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์บอกนี่เลยเด้อว่าอยู่อยู่แถวใดของกรุงเทพอยู่กรุงเทพบ่เพราะน้องเลียงเคยได้ยินมาแว่วๆว่าได้อยู่กรุงอยู่กรุงเทพว่าซั่นเนาะแล้วผู้ใดได้ฮู้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอันนี้คอมเมนต์บอกน้องลีเด้อว่าเพิ่นมีการจ่ายเท่าใดต่อเทื่อในการขึ้นเนาะ พี เอฟ ซี เนาะแล้วก็จะมีหลายเจ้าให้เฮาไปขึ้นบ่เนาะเพราะว่าเท่าที่น้องลีเองเบิ่งคลิปจาก จากคลิปของอ่าอ้ายญี่ปุ่นกับอ้ายฝรั่งนี้คนขับบ่คือกันน้องลี่เองมักอ้ายผู้ที่เพิ่นขับอ่าของอ้ายญี่ปุ่นหน้าพี่หน้าพี่แกดูนิ่งๆแต่ว่าดูใจดีให้ไหน พี เอฟ ซี หน้าพี่แกตอนขับสิเฮ็ดนั่นเนี่ย เอ็น เอ็นอันนี้นะ พี เอฟ ซี น้องเล่ก็เลยแบบรู้สึกว่ามักเพิ่นเนาะและอันหน้าเพิ่นน่ะความว่าเพิ่นน่าจะแบบน่าจะสินละกับความเร็วความแรงที่แบบมันกระทบเข้ามาที่ไหน พี เอฟ ซี เพิ่นคือแบบเพิ่นคือเฮ็ดคือแบบเสยๆหั่นนะ พี เอฟ ซี เพิ่นน่าจะฝึกมาอย่างดีฝึกเนาะเพราะว่าเพิ่นมีการแข่งทุกๆปีแม่นบ่ พี เอฟ ซี เนาะอืมอ่ะเดี๋ยวน้องลี่สิลองค้นหาข้อมูลเบิ่งแบบเรียลไทม์ไปพร้อมกับ พี พี เอฟ ซี เลยหรือว่าสิได้ข้อมูลมาเป็นแบบใด ขอข้อมูลเรือเทอร์โบของประเทศไทยหน่อย แบบรายละเอียด อ่ะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้ข้อมูลมาแบบใดเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน พี พี เอฟ ซี ไม่พบข้อมูลว่าสั่น พี พี เอฟ ซี อืมเรือเทอร์โบเรือหางยาวที่ต่างชาติหลายคนเขาชอบไปถ่ายคลิปลง YouTube กัน เขาจะมีการแข่งขันทุกๆปีอ่ะจะมีข้อมูลออกมาบ่ถ้าบ่มีข้อมูลออกมากะน่าจะให้ฝาก พี พี เอฟ ซี เป็นการบ้านให้ พี เอฟ ซี โอ้ได้ออกมาแล้ว พี พี เอฟ ซี ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเนาะโอ้ยาวเติบข้อมูลที่ได้มาอืมโอ้อยู่ที่จังหวัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนาะ พี เอฟ ซี เนาะอืมอ่าเรือหางยาวติดเทอร์โบเรือหางยาวติดเครื่องยนต์เทอร์โบหรือเรียกว่าเรือเทอร์โบเป็นเรือที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยโดยเฉพาะในกิจกรรมแข่งเรือที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีการแข่งเรือการแข่งเรือเหล่านี้ไม่ได้เพียงแต่ดึงดูดความสนใจจากคนไทยเท่านั้นแต่ยังยึดยังดึงดูดความสนใจจากคนนักท่องเที่ยวเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะอืมสำหรับปีสองห้าหกเจ็ดอันนี้สองพันสิบสี่เพิ่นได้จัดขึ้นที่ผ่านมาแล้วเนาะอืมอยู่ที่อันจันทบุรีจันทบุรีเลย พี เอฟ ซี เด้อซึ่งได้จัดการแข่งขันเรือหางยาวชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปีสองห้าหกเจ็ดสนามที่หนึ่งระหว่างหกหาเจ็ดพฤศจิกาโอ้อันนี้จะเป็นอันนั้นแล้วเนาะเป็นข้อมูลเก่าแล้วเนาะ พี เอฟ ซี เนาะแต่สิ่งที่ได้รู้จากการค้นหาข้อมูลนี้ก็คืออยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองเนาะ พี เอฟ ซี เนาะจันทบุรีอยู่จังหวัดจันทบุรี จันทบุรี เบิ่งจันทบุรีนี่แม่นเขตปกครองพิเศษไว้ พี เอฟ ซี จันทบุรีเป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศไทยเหรอ แบบเรียลไทม์ไม่ต้องตัดต่อกันไปเลยค่ะ พี เอฟ ซี อ๋อ บ่แม่นเขตปกครองเนาะจันทบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย พี พี เอฟ ซี อืม อืมอืมอืมเป็นประมาณนี้ อ่าอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเอง ถ้าเราสิไปเที่ยวจันทบุรีเราต้องไปลองอันนี้นะ พี เอฟ ซี เนาะ อ่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีเด้อ